สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะ กับ JACKLEKK Channel นะครับ วันนี้ก็ ยังเป็นช่วงที่ส่วนใหญ่ก็จะ work from home กันอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ work from home ด้วย แต่ว่ามานั่งในรถนะฮะทำให้มันดูมีอะไรเฉยๆ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรทำเท่าไหร่แล้วครับ ก็มานั่งนั่งรถเล่นนะฮะอ่ะแต่ว่าวันนี้ แฟนๆของ JACKLEKK Channel ก็จะไม่เงียบเหงานะ เพราะว่า ก็พยายามหาคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับฟุตบอล Premier League มาให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ อ่าสิบลูกเซฟสวยๆนะฮะของ Premier League ในฤดูกาลนี้นะครับว่ามีลูกเซฟสวยๆเนี่ยเป็นลูกไหนกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปชมอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับอ่ะไปดู สิบ ลูกเซฟสวยๆประจำ Premier League ฤดูกาลนี้ฮะ
อ้าวแต่ว่าบี้กลับมาตรงนี้อ้าวแล้วครับแทงให้วาดี้แต่ว่าวาดี้ยังไงเข้าซ้ายวาดี้มีโอกาสยิงแล้วก็เรียบร้อยไม่ติดเซฟโอ้สามโดนสกัดไปก่อนนะโอ้โห ซีโซโก้เสียบอลแล้วไม่กล้า
เนี่ยครับคือความยอดเยี่ยมจริงๆครับของนักทวารชาวอาร์เจนตินาคนนี้ครับ โอ้โหจังหวะแบบนี้ครับ
บอลมาทางเสาสองมาไปยังโอ้โหพิกฟอร์ด พิกฟอร์ด super save แล้วครับยังยังศูนย์ศูนย์อยู่โอ้โห
เป็นคนขกเช็ดมาให้แล้วมาตามนัดแล้วนะครับโอมายังลูกนี้ ดีดไปเนี่ยบอล กำลังจะขึ้นไปเสียบเพดานตะข่ายครับแต่พิกฟอร์ดยังอยู่
โดนหน้าแข้งนะครับทำให้น้ำหนักไม่แรงพอของทางบอมยังก็
ครับกิริสกิริตไหลมาแต่เอาจุดโทษเลยหรือเปล่าครับโอ้โห ผู้สินชี้ไปแล้วครับโอ้โห แม่เหมือนกับแม็กกรีนครับ
ไปอัดใส่ทางคอนเนอร์ฮูเลแฮนครับ
เอาครับซัดเข้าไปลูกนี้เอา แม่ทันไหมซ้ำมาลูกนี้ซ้ำไม่เข้ากรอบครับโอ้โห จะตามเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
ดูครับปัดเต็มมือเลยจังหวะสองโอ้โหยังได้เซฟครับ เซฟสองครั้งติดๆครับคราวนี้นี่สู้ถวายชีวิตเลยครับทางไมเคิลแม็กเกอร์เวน ดูครับจังหวะนี้ลุกเร็วมากเลยครับแล้วเวสซี่ก็พยายามจะซ้ำแล้วไปโดนแขนครับ
ทางในมีครับเปิดโด่งลูกนี้แล้วก็ได้ชาร์จด้วยติดเซฟจะซ้ำอีกทีหนึ่งก็โอ้โหติดเซฟอีกแล้วลาชินียังได้อยู่ครับ
น่ากลัวมากหลุดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้จะยิงได้หรือเปล่าเข้าไปยิงติดอีกและซ้ำเข้าไปหลอกแล้วไหลมาเพื่อนมีไหมยิงเข้าไปแต่ว่ายังเซฟเอาไว้ได้ครับโอ้โห
นะครับหนีสบายต้าสบายต้าช้ากว่านะครับแต่ว่าเนี่ยดีดไปติดมือครับแล้วก็จังหวะจะซ้ำนี่เฟลิปเป้ แอนเดอร์สันมาขวางอยู่เลยต้องเลือกเปิดให้กับมิเกลมิลอนแต่ว่ายิง ลง
ถือว่าอันอันนั้นเดี๋ยวตรงนี้มงเด็ดโอ้โห
โอ้โห
ดูทีมครู super save เนี่ยครับโอ้โห
โอ้เนี่ยครับว่าสั่งเพื่อนอยู่เห็นเห็นแล้วก็เอาไม่อยู่จริงๆด้วยที่เหลือเป็นปาฏิหาริย์ทีมครูนะครับ โอ้เซฟระยะครับ
โอ้พักอกแล้วทำมาได้สวยครับจังหวะนี้โอ้โห
โอ้แล้วเนี่ยแล้วเป็นคู่เดิมอีกแล้วอ่ะแรดฟอร์ดต่อให้กับมาเชียลบ้างครับโอ้โหใช้ปฏิกิริยา
ดูย่างได้อย่างนี้ฟิโนหาหาเชมเบอร์เลนติดฮันลี่แถวสองซาร่าเอาลงพื้น คลองบอลในกรอบโทษแล้วซัดลูกนี้ก็ติดเซฟแล้วซาเกต้าสามโอ้โหทีมผู้ super save เลยครับโอ้โหเกต้า ยังยังศูนย์ศูนย์อยู่
ซาร่านี่ เล่นแพรวๆฮะคล้ายจะคืนพลิกมาแล้วได้จบครับแต่จังหวะซ้ำนี่ต้องชมครับทีมครูป้องกันสองจังหวะสำคัญซ้อนๆฮะ ตรงนี้นี่ปัดมานี่บอล ลอยอยู่หน้าตัวเขา
Open play สู้ไม่ได้ต้อง set play บ้างแล้วครับ
เปิดมาแล้วโคกุเรียวจอจอได้ไม่ได้แล้วไม่ได้ครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้โหดูดีเฮนเดอร์สันครับ
โอ้โหนี่น่าจะติดช็อตเซฟยอดเยี่ยมของสัปดาห์ได้เลยครับดีนเฮนเดอร์สันซ้อนครับที่น่าจะเป็นประตูของนอริชเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ ปัดได้แล้วบอลยังไม่ข้ามเส้นซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ติดโอ้โหสุดๆเลยครับ
เวล็อก หาจังหวะเปิดเข้ากลางลูกนี้แล้วก็ปลิ้นมายิงจ่อติดเซฟซ้ำอีกทีก็ยังเซฟได้ครับซ้ำดาบสามโอ้บอลโดนปลายมือของแมคแคที่ยก super save ครับ
แมคเคลนเห็นเห็นมีตัวขยับอาครับไม่ล้ำหน้าอย่างนี้ของทางลูคัสลับแล้วโอ้โห โอ้โหอลิสันซูมูบุกี้เนี่ยกำลังจะง้างอยู่แล้วครับเออเลยยังไม่ได้จบของทางนอริส
ลูกนี้นี่ คือถ้าเข้าไปเดี๋ยวอาจจะได้มาดูนะว่า วี อาร์ จะว่ายังไงครับแต่ว่า ก็ ปล่อยให้เล่นไปก่อนแล้วครับแต่โอ้โหจังหวะการดึงจังหวะแล้วก็เกี่ยวด้วยมือขวาของอลิสันเบเกอร์นี่สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับ อ่าน แล้วก็ดึงรอจังหวะได้ ยอดเยี่ยมมาก
ๆลูคัสลุปเนี่ยถือว่าแปลให้เบาไปนะครับเบาไปหน่อยกะจะให้เพื่อนมาแปล